สวัสดีครับพ่อมาป๊ามาอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาแกะชินจังกันต่อ
เย
โอ้้ยแหม่คราวที่แล้วมีคนมาทักป๊าหมึกด้วยเพื่อนๆนี่แหละ
ว่า
บอกการ์ดชินจังอะพี่โฮโลแกรมอะมันมีสิบห้าแบบนะ
อ่ะ
โอ้เราก็นึกว่าเราจะครบแล้วอะเสียดายต้องหาเพิ่มอีกแล้ว
เหรอ <laughs> จำผิดอะดิใช่ไหม
ใช่
อ
นี่ไงเราก็ว่าแล้วทำไมืเบอร์มันถึงกระโดด
ม
จริงๆมันไม่ได้กระโดดนะ
เออใช
มันก็เรียงมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่แล้วก็มาจบที่สิบห้าสิบห้าเบอร์แรกเป็นโฮโลแกรม
่ อ๋อ
เป็นแบบเขาเรียกไงนะห้าดาวห้าดาว
อื
โธ่
ม
แม่เราอุตส่าห์แบบดีใจว่าอย่างน้อยๆโฮโลแกรมครบแล้วเว้ยโอ้เซ็งเลยอ่ะต้องมาหากันอีกเลยต้องมาหากันอีก
<laughs> อืม แล้วตอนนี้เรามีทั้งหมดกี่แบบนะ
ตอนนี้เราได้มาแล้วสามสิบเก้าแบบเกินครึ่งทางมาแล้ว
อ่ะฮะ
อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วมันมีทั้งหมด
หกสิบห้าแบบ
โอ
จะเป็นโฮโลแกรมเขาเรียก้ห้าดาวพิเศษสิบห้าแบบ
อืม
แล้วก็เป็นธรรมดาอีกห้าสิบตัว
ก็เท่ากับว่าเราเหลืออีก อีกกี่แบบ
อีกกี่แบบวะยี่ยี่สิบยี่สิบหก
สามสิบเก้า ยี่สิบหก
อ่ายี่สิบหกใกล้เคียงความจริงแล้ว
อ่า
นี่เราก็เหมือนเดิม เราค่อยๆแกะค่อยๆเก็บนี่
ใช มาเป็น
แกะเลยดีกว่า
ล็อตๆไป
เป็นล็อตๆไปมาทีเดียวเดี๋ยวมันซ้ำนี่เห็นป่ะที่มีประสบการณ์อยู่ยังยังอยู่เลย
<laughs> ดูนั่นคือปึกที่ซ้ำทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวเราค่อยๆไปเดี๋ยวรอทีเดียวแล้วก็พอมีเยอะค่อยหาแลก
อืม อ่ะ
นะมาแกะเลยดีกว่า
หอแร
โอ้โหห่อแรกก็ได้ตัวที่ไม่มีเลยอ่ะ
ก จริง
จริงนี่ไงเพราะมันวิงวิงวิงแล้วลายไม่เหมือน
อ่า โฮโลแกรมใช่ไหม
อ่า ใช่นี่โฮโลแกรมเบอร์หก
ไหน
เห็นปะล่าบอกแล้วสูตรนี้แจมไม่ค่อยซื้อ
เอ อ สวยสวยสวย
เหมือนให้มันเปลี่ยนล็อตแล้วเราก็ซื้อใหม่
ได้นี่ ฮิโรชิ
อืม
อ่ะ เอาวางไว้ไหน
เอาวางนี้ก่อนวางข้างหน้าก่อน
เออ
เอาไอ้ซ้ำๆวางไปก่อนเออวางให้เห็นนั่นแหละมันเยอะ
<laughs> อะไรมันเยอะ
นี่โอ้ยเราลืมดูอ๋อมีสิบสอง
จะเต็มโต๊ะแล้ว เราต้องถอยโต๊ะใหม่ไหม
<laughs> ใช่อุ้ยไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเราก็เก็บเอาก็ได้ ว้าแหมยังอุตส่าห์ได้เบอร์ซ้ำอีก
มา ในเบอร์อะไร
ยี่สิบสาม
อ่าไม่เป็นไร
อันนี้มีแล้วอันนี้มีแล้วแต่อย่างน้อยก็ได้เพิ่มโฮโลแกรมมาด้วย
ใช่
โอ้เยี่ยมเลยอ่ะ
ยี่สิบสามมีแล้วนะ นี่
ใช่
มาใบที่สาม
ปึ๊บ โอ้โหชิโร่เบอร์สามสิบแปดมีแล้ว
มีแล้วเหรอ
นี่ไงตัวนี้
อ๋อ ตัวนี้
ไม่เป็นไร
อ่าโอเค
โอเคยังยอมรับได้ยอมรับได้
มันก็ธรรมดาแหละ พอมันแบบว่าเออ
มันมีเยอะๆก็จะซ้ำเยอะ
ใช่
สามสิบสี่เอามีแล้ว
สามสิบสี่นี่คือเบอร์นี
ไม่หรอก้แต่ดูจากห่อไปเนี่ยสี่สี่ซองยังไม่ซ้ำเลยนะ
ใช่
อ่ามันก็ยังมีโอกาสได้มากกว่า
<laughs>
ก็ดีกว่าซองก็ซ้ำๆเลยโอ้อันนี้ไม่ซ้ำแน่โฮโลแกรมเบอร์สิบสาม
โอ้ยห่อนี้ได้โฮโลแกรมสองใบเลยอ่
ไอ้ เอ เดี๋ยวดูซิดูซิล็อตเดือนอะไรเนี่ย
เอ
เผื่อเพื่อนๆจะดูว่ามีโฮโลแกรมเยอะ
อ
อันนี้ผลิตวันที่อะไรเนี่ย วันที่ยี่สิบ เดือนแปด
อือหือ
ปีสองศูนย์ ยี่สิบเดือนแปดนะ
คราวที่แล้วก็ยี่สิบป่ะของเราอ่ะ
ไม่รู้จำไม่ได้ แต่คราวนี้ได้โฮโลแกรมสองตัวแล้ว
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม อ้าว แหมพูดถึงเมื่อกี้ว่าไม่ซ้ำก็ซ้ำ
<laughs>
<laughs> ซ้ำกันเองซ้ำกันเองนี่ไงเบอร์ยี่สิบสาม
นี่นะ
ทักไม่ได้ทักไม่ได้
มา ไม่เป็นไรมันก็ต้องมีบ้าง
ทักปุ๊บซ้ำปั๊บอ่ามีบ้างในห่อ อ้าวตัวนี้ยังไม่มีเบอร์ห้าสิบห้า
เฮ้ย ก็โอเคนะ ในชิโร่เบอร์ห้าสิบห้า
ได้ชิโร่ โอ้ได้เท่ากับได้เพิ่มมาสามแล้วเนี่ย
นี่นะคะ อยู่ตรงไหนดีอะ
แต่อยู่นี้ก่อนค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มเดี๋ยวก็ค่อยเดี๋ยวก็ครบ
ใช่
นี่ อ้าวอันนี้ซ้ำเบอร์สามสิบแปดชิโร่ไม่เป็นไร ซ้ำกันเองด้วย มีคนบอกว่าชิโร่เยอะมาก
<laughs> เราก็ได้ชิโร่มาเยอะมากนะอันเก่าแล้วก็
โอ้โหพูดถึง พูดถึงชิโร่ชิโร่โผล่เลยดูดิ <laughs> พูดพูดถึงไม่ได้อย่าไปพูดถึงอย่าไปพูดถึงแหม ทักตัวไหนตัวนั้นเลย ทำไมทำไม นี่เดี๋ยวห่อนี้ห่อนี้เอาโฮโลแกรมอีกสักตัวก็พอละ
<laughs>
อ้าวเบอร์สามสิบสี่ โนบิจังอันนี้ซ้ำ
อ่ะ ก็ซ้ำตัวเดิม
ซ้ำตัวเดิม แต่ไม่เป็นไรห่อนี้ซ้ำหน่อยแต่มีก็ได้โฮโลแกรมสองใบก็โอเค อ่าแหมใบนี้ได้แถม <laughs> ใส่ไม้ใส่ไม้สองอันเลย
โอ้ สุดยอด
เบอร์ยี่สิบเก้า
แต่มันก็เป็นแบบที่เรามีแล้วนะ
ถูกแล้วมีแล้วใช่
ใช่ไหม เบอร์ใช่ไหม อันนี้เหรอใช่อันนี้ใช่ป่ะยี่สิบเก้านี่
ใช่ใช่เบอร์ยี่สิบเก้านี่ไงมีแล้ว
อืม
อืมแต่ก็โอเคอย่างน้อยมันก็ได้สองอัน โอ้โหเบอร์ยี่สิบเก้าตัวเดิมเลย
<laughs> แม่เจ้า
แม่เจ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมดแล้วแพ็คนี้แพ็คนี้ได้เพิ่มมาถึงสามแบบเลย
อืม
ก็กลายเป็นสี่สิบสองแล้วเห็นเปล่านี่ แถมได้โฮโลแกรมเพิ่มมาตั้งสองตัว
นี่นะคะ ในโฮโลแกรมสองตัวนี้นะ ชิโนสุเกะกับฮิโรชิ
ใช่คุณพ่อคุณพ่อ
ส่วนชิโร่ก็ได้เพิ่มมาหนึ่งใบ
หนึ่งใบ
มาก็กลายเป็นว่าละ ในหอนี้
มีว่า ห่อนี้ได้มาเจ็ดแบบ
อืม
อ่า แต่ว่าเราได้เพิ่มทั้งสามแบบนี่โหแจ่มเลยเนี่ยเป็นสี่สิบสองแล้วใกล้เคียงขาดอีกยี่สิบสาม
ก็ ก็แลกได้แล้วนะ เริ่มแลกกับเพื่อนได้แล้ว
อืมตรงไหนต้องเริ่มแรกแล้วเดี๋ยวต้องจัดเตรียมแรกแล้ว
อืม
ไม่หรอกมันมีหลายๆอื่นด้วยไงเขาเรียกหลายๆตัวที่เราเก็บอ่ะมันก็เลยยังไม่ค่อ่ยมีเวลาไงต้องเช็คตัวนู้นเช็คตัวนี้เวลาแรกอ่ะ
ใช ใช่
เพราะเวลาแรกก็ต้องมีเวลาแรกกับเพื่อนด้วยนะเพราะว่าบางคนเขาก็รีบไง ถ้าเราไม่มีเวลาก็เกรงใจเขาเรียกคนที่แรกด้วย อ่ะเดี๋ยวเราพร้อมเราจะเตรียมไว้แลกแล้วกัน
นะ
มา แค่นี้ก็เดี๋ยวต้องไปหากันต่อเดี๋ยวไปหาตัวอื่นมารีวิวกันต่อเพราะงั้นถ้าใคร่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
มันต้อง อือฮึ ใช
subscribe ให้ป๊าหมึกด้วยนะครับ
คร
แล้วเจัอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย
บ บายบาย
จะพยายามหาครบๆมาให้ได้นะครับ
สู้ๆ
สู้
ทุกคนก็สู้ๆ
อ่าอดทนอดทนอดทนเดี๋ยวก็ได้
<laughs> สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ